สวัสดีนักเรียนชั้นป.1 ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันในคาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ กับคุณครูรุ่งไพลินมาลีทอง ประจำวันพุธที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของการลบจำนวน ซึ่งไม่เกิน 20 ในคาบที่ผ่านๆมาที่เราเคยเรียนในเรื่องการบวกในเรื่องการลบ มาแล้ว แต่ว่าในเรื่องการลบนั้นเราก็ยัง เรียนในเรื่องการลบไม่เกิน 1 หลักไปใช่ไหมคะ ไม่เกิน 10 นะ ตอนนี้คุณครูจะมาสอนต่อค่ะ ก็คือ ลบโดย 2 หลักนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าวิธีการลบจำนวนที่ไม่เกิน 20 นั้นทำได้โดยวิธีการใดบ้างนะคะ การลบจำนวนไม่เกิน 20 นั้นทำได้ด้วยกัน 3 วิธีค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีแรกกันเลยดีกว่าค่ะ วิธีที่ 1 เราจะเรียกวิธีนี้ว่า การลบโดยการนับย้อนกลับและนับต่อค่ะ โดยคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ช่วยคุณครู นับชิ้นคุกกี้ค่ะว่ามีคุกกี้ทั้งหมดกี่ชิ้น พอนักเรียนนับได้แล้วนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าคุกกี้ทั้งหมดนั้นมีด้วยกันอยู่ 16 ชิ้นนะคะ และเราก็นำออกไปค่ะ 5 ชิ้น จากโจทย์นั้นมีว่าแตงโมมีคุกกี้ 16 ชิ้นกินไป 15 ชิ้นนะคะ และแตงโมจะเหลือคุกกี้กี่ชิ้นนั่นเอง วิธีการนับย้อนกลับเราก็จะมาดูจำนวนรวมทั้งหมดที่เรามีค่ะ ก็คือ 16 เราก็นับย้อนมา 5 ค่ะ หักออกไป 1 2 3 4 5 ดังที่วงไว้นะคะ คือจำนวนที่เราจะนำออก คือการลบออกไปนะคะ เราก็จะเขียนในเส้นจำนวน คือจำนวนทั้งหมดก่อน แล้วก็ค่อยนับย้อนเป็น 16 แล้วก็นับย้อนมา 1 เป็น 15 14 13 12 11 เป็นชิ้นที่ 5 เป็นการลบชิ้นที่ 5 ก็จะได้เหลือ 11 ชิ้นนั่นเองนะคะ ในข้อนี้จึงตอบว่า 11 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่ 2 กันต่อนะคะ วิธีที่ 2 ก็จะคล้ายกับวิธีแรก คือการ หักย้อนกลับหรือนับย้อนกลับแล้วค่อยๆลบออกทีละชิ้น วิธีนับต่อนี้จะเป็นการ เราก็จะนับโดยตัวลบค่ะ แล้วก็ ลบไปเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เราก็ไม่ทราบ เราถึงจะต้องนับไปให้ถึงจำนวนที่มีทั้งหมด พอนับว่าได้ตัวลบตัวที่เหลือนั้นเท่าไหร่แล้วก็ ถึงจำนวนที่มีทั้งหมดแล้วเราก็จะรู้ค่ะว่า เราลบไปกี่ทั้งหมดกี่ชิ้นหรือว่าจำนวนกี่จำนวนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านโจทย์กันก่อนนะคะนักเรียน B มีพริก 19 เม็ดแบ่งให้เพื่อนไป 16 เม็ด B เหลือพริกกี่เม็ด จำนวนพริกที่มีทั้งหมดนั้นคือ 19 นะคะ แบ่งให้เพื่อนไป 16 คือจำนวนที่แบ่งนั้นเป็น 16 ใช่ไหมคะจำนวนที่แบ่งไป อยากทราบว่าจะเหลือเท่าไหร่เราก็นับต่อค่ะจาก 16 ไปนะคะ 16 แล้วก็ 17 คือแบ่งเหลือจำนวนพริกที่เหลือชิ้นที่ 1 นะคะ 17 18 19 นักเรียนจะเห็นว่า จำนวนพริกที่เหลือนั้นจะเหลือ 3 เม็ดนั่นเองค่ะ พอมาดูจากภาพก็จะตรงกันเลยนะคะ ก็คือจำนวนทั้งหมดนะคะ แล้วก็ แบ่งคือนำออกไป 16 เม็ด จำนวนที่เหลือก็จะเหลือด้วยกันอยู่ 3 เม็ดนั่นเอง 3 จำนวนนะคะ วิธีนี้จะเรียกว่าวิธีการนับต่อค่ะ จะเริ่มนับจาก 16 ซึ่งคือตัวอะไรคะ เริ่มนับจากตัวลบนะคะ ไปถึง จำนวนทั้งหมดนะคะ ก็จะได้ผลลบนั่นเอง ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการลบวิธีที่ 2 กันเลยดีกว่าค่ะ วิธีที่ 2 นี้เราจะเรียกว่าการลบโดยการใช้ความสัมพันธ์การแบบส่วนย่อยส่วนรวมคือการมอง จำนวนนะคะเป็นจำนวนรวมและจำนวนย่อยค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างข้อนี้นะคะ ก็จะมีลูกปัดสร้อยคอนะคะอยู่ทั้งหมด 18 อันนะคะ 18 อันเราก็จะมองเป็นจำนวนย่อยได้โดย เต็ม 10 ค่ะ ตัวนี้เป็นจัดกลุ่มให้ครบ 10 จำนวน อีกกลุ่มหนึ่งก็จะได้เท่าไหร่คะ ได้ 8 นะคะ เพราะว่าเป็น 18นะคะจำนวนทั้งหมดที่มีคือ 18 ก็จะแบ่งได้ออกเป็น 10 และ 8 แต่จำนวนที่เป็น 8 นั้นทำไมถึงเป็นเลข 3 เพราะเรามองมัน ให้เป็นกลุ่มของอะไรคะนักเรียน 5 เพราะเราหักไป 5 จาก 8 นะคะ เวลานักเรียนชูนิ้วขึ้นมา 8 นิ้ว นักเรียนจะเห็นว่ามันสามารถแบ่งออกในการมองเวลาเราลบมันจะง่ายขึ้นนะคะ ก็คือประกอบด้วย 5 แล้วก็ 3 อีกรอบหนึ่ง เวลาเราหักออกไปนะคะ เราหักออกไป 5 จำนวนที่เหลือลูกปัดนะคะ ที่เหลือสขอลูกปัดที่เหลือก็จะได้ 3 แต่เราไม่ได้หัก 10 ออกค่ะ ดังนั้นนะคะคำตอบที่ได้นะคะ ถ้ามองจากภาพก็จะเป็น 13 เดี๋ยวเรามาเช็คโดยวิธีใหญ่วิธีย่อยนะคะ ในการดูให้ง่ายขึ้นก็คือ 18 ลบ 5 อันนี้คือโจทย์นะคะ นักเรียนเราก็จะมอง 18 ออกเป็น 10 และ 8 ใช่ไหมคะ10 และ 8 โดยที่ว่า 8 เนี่ย เราก็จะแบ่งจำนวนหลัง เพราะว่าการลบแบบนี้จะเป็นการไม่ยุ่งเกี่ยวกับหลัก10ค่ะ เพราะ 5 มันยังไม่ไปถึงหลัก10จำนวนตัวลบยังอยู่แค่หลักหน่วย เราก็ถึงมาลบเอานำ5เนี่ย มันดึงมาลบกับ 8 นะคะ ก็จะได้เท่าไหร่คะนักเรียน 8 ลบ 5 ก็จะได้เท่ากับ 3 นั่นเองนะคะ 3 และเมื่อนำ10มาบวกกับ 3 ก็จะได้คำตอบเป็น 13 นั่นเองค่ะ ก็สรุปคำตอบได้ค่ะ 18 ลบ 5 ก็จะได้ 13 ค่ะ ค่ะมาถึงวิธีการลบในวิธีสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะเรียกว่าการลบในแนวตั้งค่ะ โดยการลบในแนวตั้งเนี่ยจะทำได้เป็นย่อยๆอยู่อีก 3 แบบด้วยกัน วิธีแรกคือแบบแรกนั้นก็คือ เราก็จะลบโดยการเขียนจำนวนกระจายค่ะ โดยโจทย์นะคะ โจทย์ก็คือ 19 ลบ 4 เราก็จะทำการกระจายหลัก 10 และหลักหน่วยค่ะ เขียนในรูปกระจาย 19 ได้ว่า หลัก 10 คืออะไรคะนักเรียน คือ 10 9 อยู่ในหลักหน่วยแล้วก็ 19 ก็จะประกอบด้วย 10 บวก 9 นั่นเอง เราก็มาเขียนในบรรทัดตัวตั้ง ซึ่งคือ 19 เราก็กระจายเป็น 10 บวก 9 ค่ะ ในบรรทัดตัวลบ เนื่องจากเป็นหลักหน่วยตัวเดียว เราก็จึงใส่ตัวลบให้ตรงกับเลขหลักหน่วยก็ตรงกับเลข 9 นะคะ และเมื่อทำการลบในแนวตั้งค่ะ เราก็จะลบเหมือนกันเลยก็คือ ลบไปทีละหลักก่อน โดยการลบจากหลักหน่วยก่อน 9 ลบ 4 ก็จะเหลือ 5 นะคะ นักเรียนก็ใส่ 5 ลงไป เครื่องหมายบวกก็ประกอบกันเหมือนเดิมค่ะ ใส่เหมือนเดิม แล้วก็รวมกับหลักที่เหลือค่ะ ซึ่งไม่มีตัวลบนั้นก็คือหลัก 10 นะคะ รวมกันก็กลายเป็น 10 15 นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ในข้อนี้เราจึงสรุปคำตอบได้ว่า 19 ลบ 4 เท่ากับ 15 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่2กันนะคะ วิธีที่2ในการลบแนวตั้งเหมือนกันนะคะ ในการลบแนวตั้งมีความสำคัญอย่างไรก็คือเป็นวิธีการลบโดยการแสดงวิธีทำนะคะ นอกจาก นักเรียนจะคิดได้แล้วนักเรียนต้องแสดงวิธีทำให้เป็นด้วยนะคะ อย่างวิธีคิดในตัวอย่างในข้อนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างโจทย์เดิมเลยค่ะ19 ลบ 4แต่เราจะแบ่งออกค่ะโดย การลบในตารางนี้เราจะแบ่งออกเป็นหลัก10และหลักหน่วยโดยที่เราจะทำการลบในหลักที่น้อยกว่าก่อนก็คือหลักหน่วยก่อน วิธีการนี้จะง่ายเพราะว่าจะมีตารางมาให้นักเรียนแล้วนักเรียนก็ใส่จำนวนเลขให้ตรงกับหลักแล้วก็ค่อยๆลบไปทีละหลัก ดังเช่นวิธีการลบแบบกระจายเลยแต่ว่าไม่มีเครื่องหมายบวกขั้นนะคะเพราะเราใส่หลักกำกับไว้อยู่แล้ว ในตอนแรกเราก็ทำการแยกเลยค่ะ19นะคะประกอบด้วย10และ9ในตัวนี้เป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็เขียน19แล้วก็ทำการลบในหลักเท่าไหร่คะ หลักหน่วยนะคะก็จะได้5เหมือนเดิมค่ะยังไม่เสร็จค่ะตรงนี้ไม่ใช่ว่างไว้นะคะเราก็จะมาทำในหลัก10ต่อโดยการดึง1ลงมาค่ะ ทำไมถึงต้องดึง1ลงมา เพราะว่า1ไม่มีตัวลบนั่นเองนะคะก็จะได้ จำนวนเดิมซึ่งก็คือ1รวมกันหลัก10 1หลัก5หลักหน่วย5นะคะรวมกันก็เป็น15ค่ะ ดังนั้นค่ะ19ลบ4ก็เท่ากับ15เมื่อนักเรียนสังเกตจะสังเกตได้ว่าถ้าเราทำถูกวิธีไม่ว่าเราจะทำวิธีใดนะคะคำตอบที่ได้ก็คำตอบเดียวกันเพราะโจทย์เดียวกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใน ภาพสรุปรวมๆนะคะภาพสรุปรวมๆก็คือ19หักออกไปเท่าไหร่คะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นการคล้ายๆมองแบบส่วนรวมส่วนย่อยออกมาใช้ด้วย19 10ยังเหลือเท่าเดิมนะคะแต่ตรง9เนี่ยค่ะหักออกไป4นะคะก็จะเหลือ1 2 3 4 5อันนี้เป็นวิธีการวาดรูปค่ะซึ่งจะเสียเวลานะคะ อันนี้ครูให้ดูประกอบเฉยๆนะคะเพื่อง่ายในการใครที่มองภาพ ไม่ถูกถนัดการวาดรูปการใช้นิ้วนับก็จะได้ เข้าใจนะคะแล้วก็ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจก็เปิดคลิปของคุณครูได้ดูได้ย้อนหลังนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีสุดท้ายค่ะเป็นวิธีการหาผลลบโดย วิธีลัดนั่นเองวิธีลัดนี้จะเป็นวิธีที่ง่ายสำหรับใครที่เข้าใจแล้วในการแสดงวิธีทำลงสมุดเนื่องจากว่าเราไม่ต้องเขียนตีตาราง เราไม่ต้องเขียนจำนวนในรูปกระจายคือแยกออกมาเป็นหลัก แต่ว่าเราจะต้องรู้ว่าตัวตั้งเอาไว้ในบรรทัดบนตัวลบไว้ในบรรทัดล่าง แล้วก็ต้องเขียน หลักให้ตรงกัน โดยที่ไม่มีช่องแบ่งนี่แหละค่ะ แต่ว่านักเรียนต้องเขียนให้ตรงหลักนะคะ เพราะถ้านักเรียนเขียนไม่ตรงหลักก็จะ จำนวนก็จะทำไมคะ เวลานักเรียนนำไปลบก็จะคลาดเคลื่อนกันนะคะ หลักก็จะไม่ตรงก็จะเคลื่อนหลัก จำนวนที่ได้ผลลัพธ์ที่ได้ก็อาจจะผิดได้นะคะ9 ลบ 4ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ หลักหน่วย9ลบ 4ได้ ผลลบคือ5นะคะ หลัก10ไม่มีตัวลบดึงลงมาได้คำตอบคือผลลบเท่ากับ15นั่นเอง สรุปคำตอบเหมือนเดิมเลยค่ะ19ลบ 4เท่ากับ15ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดนะคะ เพิ่มเติมการที่จะต้องทำกันในวันนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างส่วนหนึ่งนะคะ ที่คุณครูนำมาให้ดูนะคะ ในเรื่องของการลบจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน20ค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยอ่านโจทย์กันดีกว่าค่ะ ข้อ 6 นะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง อันนี้เป็นวิธีการลบแบบไหนคะนักเรียน การลบโดยใช้ตารางที่คุณครูเลือกวิธีนี้ให้นักเรียนทำ ก่อนก็เพราะว่าการลบวิธีนี้นะคะ นักเรียนจะ มีบอกอยู่แล้วว่าหลักใดคือหลักใดให้นักเรียนใส่เลขให้ตรงหลักแล้วก็ลบให้ตรงหลักจะง่ายต่อการมองค่ะ ค่ะวิธีลบวิธีแรกเลยนะคะ คือนักเรียนต้องอ่านโจทย์ดูเลขก่อนนะคะว่าจำนวนใดบ้างนะคะ ในข้อที่1ค่ะ จำนวนใดเป็นตัวตั้งและจำนวนใดเป็นตัวลบคะ ค่ะนักเรียนจะเห็นว่า15เป็นตัวตั้งและ3เป็นตัวลบ ซึ่งเราจะเขียน1ไว้ในหลัก10และ5ไว้ในหลักหน่วยในตัวตั้งนะคะ และ3เขียนให้ตรงกับเลข5นะคะ เป็นตัวลบแล้วก็ให้ตรงกับหลักที่เป็นตัวตั้งด้านบนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแล้วก็เริ่มลบจากหลักทางด้านไหนก่อนคะ ขวามือก่อนเราก็ลบนำมา5นำมาลบกับ3นะคะ อันนี้ถ้าใครยังคิดไม่คล่องยังสามารถใช้นิ้วมือในการคิดได้อยู่เพราะว่า ยังไม่มีตัวทดนะคะนักเรียนยังไม่มีตัวการกระจายการยืมเข้ามาใช้ ในข้อนี้นักเรียนก็สามารถชูนิ้วขึ้นมา5นิ้วเลยค่ะหากเอาไป3ก็ลบไป3นิ้วนะคะ คำตอบจำนวนที่ได้นั้นก็คือ2นั่นเอง1ไม่มีตัวลบก็ดึง1ลงมาดังนั้น15ลบ3ก็จะได้คำตอบเท่ากับ12ค่ะ ในข้อที่2นะคะ17ลบ4ค่ะเราก็เขียน หลัก10ก็จะเขียนเลข1และหลักหน่วยเขียนเลข7ในตัวตั้ง ตัวลบเลข 4 ซึ่งเป็นหลักหน่วยนะคะ เราก็ใส่ให้ตรงกับหลักหน่วย ในบรรทัดบนที่เป็นตัวลบค่ะ ตัวตั้งค่ะ เราได้แล้วตัวตั้งตรงไหน ตัวลบตรงไหน เราก็ทำการลบกันเลยให้ตรงหลักนะคะนักเรียน7ลบ4ค่ะ เราก็จะได้คำตอบ มีอยู่7หักออกไป 4 1 2 3 4 ค่ะ ก็จะเหลือ 3 1 ไม่มีตัวลบก็เขียน 1 เหมือนเดิม หลัก10เป็น 1 หลักหน่วยเป็น 3 รวมกันนะคะ ดังนั้น 17ลบ4เท่ากับ 13 ค่ะ มาดูตัวอย่างข้อต่อมานะคะ ในหน้านี้นะคะ ข้อที่ 3 เหมือนเดิมเลยค่ะ 14ลบ3นะคะ ใส่ไว้เรียบร้อยให้ตรงหลักแหละ 14 ในบรรทัดบน 3 ในบรรทัดล่างก็ 3 เป็นตัวลบค่ะ4ลบ3ได้เท่าไหร่คะนักเรียนง่ายมากเลยนะคะ ได้ 1 หลัก10ไม่มีตัวลบก็ได้ 1 เช่นกัน ดังนั้น 14ลบ3ได้เท่ากับ 11 ค่ะ มาดูข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 โจทย์มีว่า 16ลบ4ค่ะ อันนี้ครูเขียนให้ตรงหลักอยู่แล้วนะคะ เราก็มาดูเลยลบในหลักหน่วยก่อนค่ะ6ลบ4ได้ 2 ใส่ 2 ให้ตรงหลัก 1 ซึ่งเป็นตัวตั้งนะคะ ไม่มีตัวลบนะคะนักเรียนก็ดึงลงมาให้ตรง เขียนลงมาให้ตรงค่ะ เขียนลงมาให้ตรงหลัก ก็จะได้คำตอบเท่ากับ 16ลบ4เท่ากับ 12 นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างอีก 2 ข้อสุดท้ายนะคะ ในข้อที่ 5 ค่ะ 19ลบ9ค่ะ 19 เป็นตัวตั้ง 9 เป็นตัวลบ 9ลบ9คำตอบถ้าเมื่อนักเรียนมีจำนวน 9 จำนวน โดนหักไปทั้ง 9 จำนวนคำตอบนั้นก็จะเหลือ 0 นั่นเอง 1 ไม่มีตัวลบนะคะ ข้อนี้ก็แต่ว่าข้อนี้ไม่ได้ตอบ 0 นะคะ เพราะเรายังเหลือจำนวนในหลัก 10 อีกนะคะ ซึ่งตัวตั้งนี้ตัวแรกที่เรามีอยู่คือ 1 เมื่อเราเขียนให้ตรงหลักเป็นคำตอบลงมา เราก็จะได้คำตอบ 19ลบ9นะคะ ก็จะได้ 10 นั่นเองนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ 13 ลบด้วย 2 นักเรียนก็จะสังเกตว่าตัวตั้งอยู่บรรทัดแรก ตัวลบอยู่บรรทัดที่ 2 ใส่ให้ตรงหลัก 3ลบ2ได้ เท่าไหร่คะ ได้ 1 นะคะ อันนี้ไม่แทบไม่ต้องใช้นิ้วเลย ถ้าเกิดว่าใคร คิดเลขบ่อยๆนะคะ ก็จะสามารถรู้ได้ทันทีเลยนะคะ มีอยู่3หักไป2ได้ 1 หลัก10ก็ได้ 1 เช่นเดียวกันนะคะ เป็นจำนวน ตัวตั้งที่มีอยู่นะคะ ดังนั้น 13ลบ2คำตอบที่ได้นะคะ ก็คือ หลัก10มี 1 หลักหน่วยมี 1 ก็จะได้เท่ากับ 11นั่นเองค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะก็จบลงไปแล้วกับวิธีการลบจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 20 ค่ะ ต่อไปเป็นหน้าที่ของนักเรียนแล้วนะคะ ที่จะทำแบบฝึกหัดในการทบทวนบทเรียนที่คุณครูสอน เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น แล้วก็เมื่อนักเรียนได้ลองคิดลองทำด้วยตนเองนักเรียนก็จะสามารถทำได้นะคะ แล้วก็จะคิดเลขได้เก่งเพราะเราได้ฝึกฝนบ่อยๆนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ ก็ ทบทวนกันก่อนนะคะ วันนี้คุณครูสอนวิธีการลบ จำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 20 มีทั้งหมดกี่วิธีคะ มีด้วยกัน 3 วิธี วิธีแรกคือการนับย้อนกลับกับการนับต่อ นับย้อนกลับก็คือการนับถอยหลังลงไปนะคะ ว่าลบไปทีละ1ทีละ1ซึ่งวิธีนี้จะเสียเวลานะคะ แล้ววิธีที่ 2 ก็คือการมองแบบส่วนรวมส่วนย่อย อันนี้เราจะสามารถใช้ได้ยันโตเลยนะคะ คือมองจำนวน ให้เต็มครบหลัก10หรือละตัวที่ถ้าเป็นตัวย่อยหลักหน่วยตัวเดียวเราก็จะมองให้เป็นภาพรวมๆคืออาจจะแบ่งเป็น 5 แล้วก็แบ่งเป็นจำนวนที่เหลือ อันนี้ก็จะทำให้นักเรียน ลบเลขได้เร็วมากขึ้นนะคะวิธีต่อมาค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีที่สำคัญเพราะเราจะต้องใช้ยันนักเรียนโตเลย นั่นก็คือวิธีการลบตามแนวตั้งนะคะ ก็จะแบ่งออกได้เป็น 3 วิธีด้วยกันคือลบแบบกระจายกระจายหลักนะคะ โดยใช้เครื่องหมายค่าบวกคั่นนะคะคั่นหลักหน่วยและหลักสิบ ในชั้นต่อมานักเรียนก็อาจจะต้องกระจายเลขในหลักร้อยต่อมา แต่ตอนนี้กระจายถึงแค่หลักสิบก่อนนะคะ วิธีที่ 2 ก็คือการลบโดยใช้วิธีการ ตีตารางใช้ตารางนั่นเอง โดยวิธีนี้จะเสียเวลาในการตีตารางแล้วก็การเขียนหัวว่าหลักไหนเป็นหลักสิบและหลักหน่วย ซึ่งส่วนใหญ่เมื่อนักเรียนโตขึ้นจะใช้ในวิธีที่ 3 คือวิธีลัดนะคะ ซึ่งเราก็จะสามารถคิดเลขได้เร็วก็คือการตั้งการลบตัวตั้งไว้ด้านบนบรรทัดบน ตัวลบไปบรรทัดล่างและผลลบอยู่ในบรรทัดสุดท้ายขีดเส้นใต้2เส้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราทบทวนกันแล้วนะคะ ก็เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูพร้อมเขียนชื่อ เขียนชั้นให้เรียบร้อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูมิ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ